สวัสดีครับผมเอ่อชื่อบอยนะครับผมเป็น ซี เอส อาร์ Section Manager นะครับที่อมตะซิตี้ระยองนะครับ งานที่ทำก็จะเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนเองกับโรงงานในนิคมของเราเอง แล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับผมทีนี้การทำกิจกรรมต่างๆ มันก็จะมีทั้งการเอ่อ พี อาร์ นะครับการ Post พี อาร์ ด้วย พี พี อาร์ กับ Post พี อาร์ นะฮะทีนี้การส่วนใหญ่แล้วคลิปวิดีโอเนี่ยเราอยากจะทำให้มันเป็น Post พี อาร์ ที่จะสร้างความสนใจนะครับแล้วก็ให้ทุกคนได้เข้าถึงเยอะที่สุด ถือว่าเป็นคอร์สที่ดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นการทำวิดีโอนะครับมีการเรื่องพูดถึงเรื่องของการวางแผนการถ่ายทำคือปกติถ้าทำกิจกรรมเนี่ยเราก็จะถ่ายถ่ายถ่ายตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะฮะแล้วก็เอามาเรียงเรียงตามสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะมีเรื่องของ storytelling การสร้างอารมณ์ด้วยการใช้ดนตรีให้มันน่าติดตามมากขึ้นอะไรเงี้ยก็จะมีหลากหลายแบบหลากหลาย หลากหลายการเล่าที่จะนำไปใช้ได้นะครับผมเข้าใจการเลือกเฟรม การตัดต่อ การใส่เพลงนะฮะการใส่เทคนิคบางจังหวะนะฮะที่ต้องทำ slow motion หรือว่าการ pop up ไฮไลท์ขึ้นมานะครับผมก็เป็นที่ดีนะฮะแล้วก็สิ่งที่ชอบก็คือการใส่เอฟเฟกต์ให้ให้วิดีโอนั้นมันมีความสนใจมากขึ้นนะเช่นการเกลี่ยสีนะฮะ color grading อย่างเงี้ยเป็นต้นครับแล้วก็การ slow motion ในจังหวะที่ที่มันสำคัญอย่างนี้เป็นต้นนะการซูม zoom in zoom out ในจังหวะที่ที่น่าสนใจอะไร ถ้าหากใครสนใจเรื่องของการทำวิดีโอนะฮะทำวิดีโออย่างมีมีสร้างสรรค์ ทำวิดีโออย่างสร้างสรรค์ทำวิดีโอให้น่าสนใจ ก็หากมีเวลาก็ลองมาดูครับ